แบบนั้นฉันลำบากใจนะ
เอ๊ะ หรือว่าจะคิดมากเรื่องเงินที่เอาไปซักผ้าเหรอ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก
อ๋ออย่างนี้นี่เองคิดว่าการซักเสื้อผ้าเป็นหน้าที่ของผู้หญิงสินะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่คนหัวโบราณแบบนั้นหรอก
ไม่ใช่เรื่องนั้นเหมือนกัน
งั้นทำไมเหรอ
ให้นาสะคุงเห็นชุดชั้นใน แล้วมันรู้สึกอายนะ
อย่างนี้นี่เองจะว่าไปผมก็อายเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
ก็จริงไม่มีใครอยากให้เห็นชุดชั้นในหรอกแต่จะกางเกงในถึงจะอยากเห็นก็เถอะ ถ้างั้นก็ซักของใครของมันก็แล้วกัน
แบบนั้นไม่ได้นะแบบนั้นก็ไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาเลยนะสิเอาเป็นว่าฉันจะซักในส่วนของนาสะคุงด้วยแล้วกัน
เอ๊ะ อ่ะ เสื้อผ้าที่ต้องซักเยอะน่าดูเลยนะ
ชุดที่ใส่ไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ซักกันเลยนี่นะ
คือว่าคุณซึคาสะขอคุยด้วยหน่อยสิ
คะ
คุณแม่บอกว่ามีเรื่องอยากให้คุณซึคาสะช่วยหน่อยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะนาสะคุงเดี๋ยวฉันมานะ
เอ๊ะ นี่คือเสื้อผ้าที่คุณภรรยาใส่แล้วสินะถ้าลองจับดูจะถูกกรดหรือเปล่านะมันไม่ใช่ชุดชั้นในสักหน่อยแต่ถึงจะเป็นชุดชั้นในก็เถอะแต่มันก็วางปนๆกันไว้นี่นะ จริงสิเดี๋ยวจะเอาไปซักข้างนอกนี่นะต้องเอาเสื้อผ้าใช้แล้วที่ต้องซักใส่ถุงซักผ้าซะแล้วช่วยไม่ได้นะอย่างน้อยก็ช่วยประหยัดเวลาให้ทั้งนั้นช่างเป็นสามีที่อบอุ่นใจดีเหลือเกินนะเรา
กะแล้วเชียวยังไงรุ่นพี่ก็เป็นผู้ชายนี่เนาะ
คานาเมะจังมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งแต่ตอนที่รุ่นพี่เริ่มเล่นละครลิงนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ไปกับซึคาสะจังหรอกเหรอ
ลางสังหรณ์มันบอกว่าจะต้องมีเรื่องแบบนี้ก็เลยกลับมาไง
ลางสังหรณ์ของเธอชักจะน่ากลัวเกินไปแล้ว
แหมแต่ก็รู้สึกโล่งอกไปทีนะรุ่นพี่นะมาถึงเวลาก็เป็นลูกผู้ชายตัวจริงได้เหมือนกันอดใจรอคืนนี้ไม่ไหวซะแล้วสิ
ไม่ได้ทำอะไรเลยสักหน่อย ถุงตะข่ายเหรอ
ใช่ชุดชั้นในผู้หญิงมันค่อนข้างบอบบางนะเลยต้องใส่ถุงตะข่ายเวลาซัก
อย่างนี้นี่เอง
และถ้าใส่ถุงนี่ก็จะไม่เห็นชุดชั้นในใช่ไหมล่ะ
พอได้ลองใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเยอะเลยฮะ ถึงแล้วที่นี่คือร้าน
ตระกูลอาริซึคาวะทำกิจการพวกนี้ด้วยเหรอ
พวกกิจการแบบนี้มันใช้ต้นทุนต่ำแถมยังได้กำไรดีด้วยนะงั้นเราเริ่มซักกันเลยไหม
อืม
มาซักเสื้อผ้าด้วยกันสองคนแบบนี้ ก็รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกันนะ
นั่นสินะ
จะว่าไปซึคาสะจังพอใส่ชุดวอร์มแล้วดูแปลกตาดีนะ
เอ๊ะ เออ คือว่าอย่าจ้องฉันแบบนั้นสิฉันอายนะ
เอ๊ะทำไมล่ะ
ก็แบบว่าเสื้อผ้าของฉันส่วนหนึ่งมันถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วพวกชุดชั้นในก็เอาไปซักในเครื่องหมดแล้วเพราะงั้น
เอ๊ะ ไม่ได้ใส่ชุดชั้นในอยู่เหรอ
นี่อย่าพูดเสียงดังสิ
งั้น ข้างในชุดนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะสิ
ก็ใช่นะสิเพราะงั้นห้ามจ้องเด็ดขาด
แย่แล้วภรรยาของเราน่ารักสุดๆอย่าเข้าไปกอดไปหอมเดี๋ยวนี้เลย แต่ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวคานาเมะจังก็จะ แต่จะน่ารักเกินไปแล้วอยากกอดคุณภรรยาที่โนบราโนกางเกงในอยู่ชะมัดแต่ว่า ช่วยไม่ได้ถ้างั้นก็
ฮะเดี๋ยวสิถ่ายรูปฉันไปทำไมอะ
ก็แบบว่ามันน่าเสียดายนี่นะ
เสียดายอะไร
ก็เมื่อกี้คุณภรรยาดูน่ารักสุดๆเหมือนได้ระดับ SSR มาเลยนี่นะ
ฉันว่ารุ่นพี่พาคุณภรรยาไปซื้อเสื้อผ้าดีกว่านะคะ
เอ๊ะทำไมล่ะ
ยังจะมาถามอีกก็เสื้อผ้าคุณภรรยาถูกไฟเผาไปตั้งครึ่งนึง
พวกชุดชั้นในก็เอาเข้าไปซักในเครื่องหมดแล้วเพราะงั้น
อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้ไปซักเสื้อมาแล้วนะคงไม่เป็นอะไรหรอก
เจ้าบ้า
เนี่ย
ถ้าผู้หญิงไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเธอก็จะไม่ใช่ผู้หญิงอีกต่อไปนะคะ ที่พวกผู้หญิงเขาดูน่ารักอยู่ตลอดเวลานั่นก็เพราะว่าพวกเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้น่ารักอยู่ตลอดไงล่ะฟังให้ดีนะเมื่อไหร่ที่สามีไม่สนับสนุนความน่ารักของภรรยาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็จะถูกลดฐานะจากภรรยาที่น่ารักกลายเป็นเพียงเพื่อนร่วมอาศัยแทนจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นจริงๆเหรอรุ่นพี่
เอ๊ะไปซื้อเสื้อผ้าเหรอ จะว่าไปคุณสามีก็ใส่แต่สเวตเตอร์ตลอดเลยนี่นะ
ไม่ได้ไปซื้อของผมสักหน่อย
ของฉันเหรอ
ก็ถูกไฟไหม้ไปเกือบหมดเลยนี่นะ
แต่จะว่าไปพวกชุดใส่หน้าร้อนกับชุดนอนที่วางไว้ก็ถูกเผาไปหมดแล้วแต่ว่าจะดีเหรอเสื้อผ้าของผู้หญิงค่อนข้างแพงเลยนะ
แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างเราเองก็อยากเห็นคุณภรรยาลองใส่ชุดหลายๆแบบด้วย
ว่าแต่คุณสามีน่ะปกติซื้อเสื้อผ้าที่ไหนเหรอ
โซนเสื้อผ้าในซูเปอร์นะ
ดีล่ะงั้นเราไปฮาราจูกุกันเถอะ
เอ๊ะ โอ้เสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ฮาราจูกุนี่นา งั้นฉันขอไปลองชุดก่อนนะจะมาดูไหม
ครับ
เป็นไงบ้าง
ภรรยาของผมไม่ว่าจะใส่อะไรก็น่ารักไปหมดเลย
มันเข้ากับฉันไหม
เข้าสิน่ารักมากๆเลย
<laughs> ขอบคุณนะ ฮะ
ถึงมันจะดูน่ารักก็เถอะ แต่ว่ารู้สึกมันจะโป๊ไปหน่อยนะ ก็เข้าใจอยู่หรอกว่ามันเป็นชุดหน้าร้อนแต่จะให้ผู้ชายคนอื่นมาเห็นมันก็